เปิดไป
เปิดแล้ว
ไป มาเรียกค่ะ สวัสดีค่ะแม่ อ่ะลงแล้ว <laughs> ไปอ่ะ วันนี้นะคะเราอยู่บ้านนะคะวันนี้
อยู่บ้านไม่ได้ไปทำอะไร อันนี้ก็คอกงัว
ไม่ได้ทำอะไรมาจานตลาด
อันนี้ก็สวน อันนี้ก็
อะไร
ของเฟี้ยง
ให้ดี มึง
โอ้โห
ไทยศูนย์จุดห้า มึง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 นี่มึงนี่
โอ้โห โคเซตไปสาย
มาอย่ารีบครบเจ็บ
อันหนูนี่เป็นเล็บครบแต่
อืม ไปนี่สิขี้เอาเด้อ
โอเค
ถ่ายคลิป
ท้องฟ้าแบบสวยงาม
<laughs> อันไหนเคี้ยวมันแรง
เยี่ยมมาดิ
เออคือเจียวเถอะ ค่ะว่าไปเที่ยวเรียนนะคะ
โอ้โหมา
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ย่านมันบ่มีคลิปซื้อๆก็เลย
หนูนี่บอกว่าถ้าได้เพื่อจะถ่ายคลิปบอกหลายคลิป
ขี่รถเล่น <laughs> เจ็บขี้ใกล้จัง
หนูนี่สามารถปรับเลยได้เป็นเบอร์สองกับเกียร์สาม
อะไร ตอบยังไง
อยู่นี่อยู่นี่
ตอบยังเนี่ยคำถามเนี่ย
ข้างๆอ่ะที่มันเป็นสวิตช์อ่ะ
อุ้ยเนี่ย
เนี่ย เบอร์สองกับบ่อุ้ย อุ้ย
เสียงมันเร็วเตะ
แม่มันเร็ว นี่อ่ะโอ้ นี่ก็เป็นหนาบ้าน
อันนี้คือแตนวันนี้
แม่แล้วสีเขียว
<laughs>
เออ ไม่มีอะไรเล่น
ไม่มีอะไรจริงๆ อันถ่ายคลิปเป็นแต่ปวดหัวเนี่ยว่า ลงถ่ายดีๆไป สาวขับฟีโน่แดง อันวันนี้ไม่มีอะไรอวดเสื้อใหม่เฉยๆค่ะ ว่าได้บ่ได้คืออันนี้บ่
ไม่ได้ได้แต่เสียคิดมัด
อืม จะของสร้างแบบใด
เด้อ ฮะ
จะของสร้างแบบใด
แบบตัวสีขาวว่ามันย่อนลงมาแบบนี้เด้
ของผู้ชายเตะ
บางทีมันจะเป็นแบบ
ดีดีถือกล่องตรงๆ
อันที่มันจะเป็นแบบ ว่ามันย่อนๆเด้แต่มันจะเป็นแบบเหมือนของหนองเนี่ยเป็นหนอง พี่สิ
ของผู้หญิงติ
เออ
เอ้ย เอากล่องมานี่กล่องมานี่
โอ้กล่องขวดมั่ว
อืม ปาดหมอกไหม
อันนี้ตอนเสาร์ได้นี่
ตอนเจ้า บ่ไหวบ่ไหว
เอาหมูหมักหมู
บ่ไหวค่ะไว้แม่ ควรป้าไปเห็นหมองเก้าดีกว่า
ใจ
อาจจะ
ตื่นมา
ขับรถแบบ
แม่ เสียดายจัง เฮ้ย ไปเจียมไหม อะไร
บ่มีหยังขี่รถเล่นซื่อๆมึงมึงฟุ้ง
บอกกันนี่นะบอกต้องบอกไหม
ฟุ้งหมาหน่อย ฟุ้งหมา เฮ้ย
เนี่ย
เพื่อนเออ ไปสิพาไปสิพาแว่นแล้ว นางลงดีๆ
บอกน้ำบอกมันหนีขา
<laughs> มันขึ้นบ่ได้ แพนด้า
มันได้เอ้ย
ตามันเนี่ย
ตามมันบอก
เออกัดขาคน
มันมา
เอานี่ก็ยาคืนวะนี่ ลงไปก่อนลงไป หมาหน่อย
เอออะไรลูกคุณแม่อะไร
เออไป เอา
เยอะ มาหมุบหมับหมุบหมับ
ให้เราดีจ้ะ ไป นั่งลงดีๆ เอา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 
แล้วว่าไปเสียงอย่าง
บอกว่าอย่าขึ้น
อืมเมื่อคืนตีน้องละ
ไปเอา
น้องละน้องละใจเย็นๆ
มวนคัก ในรถไม่นี่ขี้ว่าเศร้าเถื่อ
เออ เออ เดี๋ยวนี้ไม่เห็นหลายขี้ดอก เอ้ยขี้เซ่ขี้เซ่คนเมาเหรอ
โอ้ย
อ้าว อะไรลุงมากัดมากัดเลย
มวนคัก ขี่เล่นๆให้มันหอด
โอ้ ย
แปดนาทีค่ะแม่
จังเหลือจังเลยเนี่ย
เหลือสามนาที เฮ้ย ไม่มีอะไรมากนะคะแม่โอ้มือนี้มู มูมาหลาย อุ๊ย เอาคืน
ขึ้น
มาเดือ มา
โอ้โห อันนี้คือลงสีใครที่อยากสีข้าวก็มาสีตรงนี้นะ แนะนำ
เอียก่อน
แนะนำ
แนะนำว่า
ให้มาสีตรงนี้
<laughs> มันดีวะ
ดี
เออ
ให้ฟรี
ฟรียังไงเดี๋ยวนี้ เออ
ให้แกบด้วยให้แกบ แถมแกบด้วย
มึงมึงมึง มาน้อยนะคะเว้ยแม่ได้มาหน่อยมาไหม
เขาจับเขาจี ผู้ชายตื่น
อันนี้ก็ อืม ไงแล้วไงพะยังแล้ว
กินเข้าไปลูกอืม กินเข้าไป
บ่ลงดิขึ้นแล้วบ่ลง
มันไปแต่นอนอยู่ในนี่เลยแต่ ทุกใจตื่นมาตีสี่
แม่
เสียดายจัง เสียดายจัง
เออ
น้องเนี่ยหัวบอมูหลาได้ไปประกวดร้องเพลงคือการหลอกเพลงนี่ล่ะ
ว่ะ
มันไม่อันนั้นเนื้อหมอลำแล้ว
ยา
เฮ้ย
<laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แต่ละมือ
อันนี้อันอันนี้พี่ใหญ่อันนี้พี่ใหญ่
ที่กัดน้องทุกวัน
พี่ใหญ่อันนี้ก็อยากคืนน้ำเขาบ่
เอากัดเฮ้ยเฮ้ย ข้ามหัวกัน
มันหยอกกันซื่อ
ใจ ตื่นมาตีสี่
คลิปนี้เนเน่พาเลาะนะคะวันเนี้ยรออยู่เฮียนนี่แหละบ่ได้ไปใส่ วันนี้ก็จะกินทำกะเพราปลาหมึกนะคะวันนี้
โอ้
เจอกันไลฟ์สดนะคะใน
ว้าว เข้ากลุ่มปิด
YouTube นะคะกลุ่มเปิดนี่แหละบ่กลุ่มปิดดอก อ่าฝากขอบคุณอ่ากำลังใจจากพ่อแม่ทุกคนเด้อจ้าที่โอนมาไล่ให้ หนูเป็นกำลังใจให้หนูที่ ตังหนูเสียในเต็นท์นะคะพ่อแม่ตังหนูหายในเต็นท์ เพราะว่าหนูเก็บบ่ดีเด้อพ่อแม่ หนูก็เก็บดีที่สุดแล้วล่ะ เสี่ยงกระเป๋าเงินไว้ดีที่สุดแล้วล่ะ
เออผู้ใดเอาไปก็ได้เลย
แต่คนมันจ้องแล้วไงมันมันจ้องแต่ใดแล้วไง บ่ซั้นบ่เอาไปง่ายดอก อีหลี
อุ๊ย อุ๊ยปกติ
เพราะว่าหนูเก็บบ่ดีนะ หนูก็พยายามเก็บดีๆมันอีหยังมาขึ้นฮอดนี่ แต่คนนั่งบ่ได้แม่นแต่คนต้องมานั่งหม้องนี้ มาหน่อย เบิ่งเบิ่งแม่ บักอันนี้
น้องพ่อมันไปรอ
ค่ะไว้คลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะเจอกันไลฟ์สด
เข้ากลุ่มปิด
YouTube วันนี้นะคะแอปแดงนะคะเจอกันค่ะบ๊ายบายค่ะ